สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักและพี่น้อง FC พอพารวยครับ พี่น้องผู้จะรวยทุกท่านครับกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆรัฐไทยเนาะ พบกันเป็นประจำเลยนะไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวครับ วันนี้เจอกันในรอบของวันพฤหัสที่8มิถุนายนแล้วนะครับ ก่อนจะพบแนวทางวันที่8นะครับเราสรุปทางวันที่7ก่อนเนาะ ใครเฮงใครปังทั้ง4หน่อยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับ397ล่าง45พิเศษ099ล่าง39ปกติครับ357ล่าง56ปิดท้าย VIP ครับ552ล่าง54โอ้52 54 57 56เอาเข้าไป <laughs> บางคนบอกว่ามันเบิดเลขออกฮานอยเบิดเลขออกแล้วว่าท่านว่า อ้าวเป็นไง สายรูดเป็นไงจ๊ะปังนะสายรูดสายรูดเอา4มา3มา5มา2มาเห็นไหม4รอบติดเลยสายรูดเป็นไงปังว้าว ในสิ่งกันไหนครับปกติครับให้5เจาะอะไร5556มาเลยครับ56ตรงๆจ้า คือปจอหา7เนาะ อ้าว56มาตรงๆเนาะนะครับ VIP เจาะ2ใช่ไหมฮะก็5225มาตรงรอบอีกแล้วอุ้ยตายแล้วปัง <laughs> อ่ะ อ้าวปังทั้งสายรูดและสายเจาะเนาะ ปังปรูเย่อยู่ครับ57 52 56และ99ครับอ้าว2 ทุ่ม 2ฝั่งโขง825เลขไหล วาง8251 8521ครับมาลาย31803เน้นอะไรครับ เน้น8118ให้เนาะ ไม่ปังก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนหวยไทยเป๊ะเลยหวยไทยก็เน้น2 7 2 2 7ให้นี่ก็เน้น1881ให้อ้าว ปังจ้าลาวแตกระเบิดระเบ้อเห็นไหม318ออกมาแล้วครับให้218หุ้ยสวยอีกแล้ว อ้าวตามแต่พอดีหัวมีข้าไม่หลุดจ้า มาดูกันต่อครับแนวทาง พฤหัสที่8กับแนวทางฮานอยมัดรวมสุดเจาะพิฆาต4หน่อย นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังนอกรอบเมื่อวานนี้สีน้อยก็แตกเน้นๆเนาะโอ้โห สองรอบแรกนี่เจาะเฉียดไปแต้มเดียวสองรอบหลังนี่เจาะตรงเป้งๆอ้าวทั้งสายวินสายเจาะนี่เมื่อวานปังน่าดูสำหรับสีน้อยเนาะ รัฐ โทษทีครับตำลาวก็แม่ แนวตำลาวก็เน้นให้เลยครับเน้น1เน้น8ให้เลย นี่แหละครับพี่น้อง FC ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะเหมือนรัฐไทยที่แอดมินเน้นให้ครับเน้น7เน้น2ให้มันก็มา2772เมื่อวานนี้เน้น1เน้น8มันก็มา8118นะครับก็อยู่ที่พี่น้อง FC เนาะจะตัดสินใจนำไปใช้งานนะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านไม่ได้เกี่ยวกับแอดมินนะแอดมินก็ให้แนวทางไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแค่นั้นเองไม่ได้บ่งชี้หรือว่าจะบอกว่ามันจะมา 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะอ้าวยังไงก็ บอกกันตรงๆไปอย่างนี้แหละนะครับอยู่ที่พี่น้อง FC นำไปใช้งานแล้วกันเนาะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วกันเนาะ อ้าวมาดูกันเฉพาะกิจ46พิเศษ29ปกติ43 VIP 06ฝากไว้วันนี้อะไรก็เป็นไปได้เนาะ5263นะครับเด่นวันเมื่อวานมาครบทุกรอบเลยเด่นวันเนาะ113322ฝากไว้สำหรับสาย เบิ้ลสายนักล่าระเบิดใหญ่ใจฝากไปด้วยเมื่อวาน99ปังไปเนาะใหญ่ใจผม เจาะให้แล้วเน้นให้แล้วครับนอกตารางนะครับอ้าวในตารางตรงรอบไว้ก่อนเด้อค่อยสลับรอบเนาะ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับอ้าว เย็นย้ำมารับรวยกันต่อครับฝากก็เป็นแนวทางทั้ง4หน่อยวันพฤหัสเนาะ เสร็จภารกิจการงานก็มาร่ำรวยกันอ้าวก็ขอให้เฮงให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์ทุกๆคนเนาะขอบคุณมากๆที่กดไลค์ก็อย่าทิ้งกันกดไลค์ต่อไปถูกหวยรวยเงินสวัสดีครับ